สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติและสัตว์หรือที่เรียกกันว่าสวนสัตว์เทศบาลนครนครปฐมนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะพาท่านรองนายกเทศมนตรีนครนครปฐมท่านรองสมโชค พงษ์ขวัญค่ะ เข้ามาเยี่ยมชมสวนสัตว์เทศบาลนครนครปฐมกันค่ะ
แล้ววันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยมีใครมาแนะนำไหมแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมามาแนะนำกับพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสวนสัตว์ที่นี่นะคะ ก็คือพี่เอกับพี่สันค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เอแล้วในสวนสัตว์เนี่ยมันมีสัตว์อะไรบ้างเนี่ย
มีแพะ มีกวาง มีเก้ง มีเนื้อทราย ชะนีลิงเต่าแล้วก็นาก
อืมอืม
แล้วก็นกแก๊ก
อืม อืม
แล้วก็นกยูงครับผมเอง
อืมแล้วแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้เป็นกวางเพศผู้ครับ
อืม
เกิดพศปีห้าเจ็ดผมเป็นคนทำคลอด เพราะว่าเขาติดในช่องคลอดของแม่เลยต้องใช้บ่วงดึงขาออกมาครับ
อ๋อทำไมอ่ะทำไมถึงติด
เพราะว่ามันธรรมชาติบางครั้งมันบางจังหวะบางทีก็คลอดในธรรมชาติได้หรือบางทีก็มีเหตุที่สุดวิสัย
อืม แล้วตัวนี้มีชื่อไหมครับมีชื่อไหม
มีชื่อครับชื่อตั้งชื่อว่าจิตลิศครับสมัยนั้นการกล้วยกำลังดังเลยตั้งชื่อว่าจิตลิศครับ
อืม นี่ตัวอะไรหรือตัวอะไรก่อน
สัตว์เอาไว้
ตัวนี้เป็นเนื้อทรายครับ ตัวนี้เพศเมียครับที่ไม่มีเขาถ้าตัวผู้จะมีเขาครับผม
อ๋อ
และพื้นดินที่มันแฉะเนี่ยเราสำหรับไว้สำหรับเวลาหน้าร้อนหรือว่ามี อากาศที่มันร้อนจัดเขาก็จะได้คลุกที่โคลนที่โคลนนะครับผม
อืมแล้วมันทานมันชอบกินอะไรเนี่ยไอเนื้อทรายพวกนี้ครับ
ธรรมชาติครับ ในธรรมชาติดั้งเดิมเลยครับ ต้องกินพวกใบไม้
อืม
แต่ว่าเรามาเลี้ยงด้วยผลไม้หรือพวกอาหารตามที่เรามีในตลาดนะครับท้องตลาดครับ
อืมอืมอืม
เริ่มเลยอันนี้ตัวอะไรอะคะพี่เอ
อันนี้ตัวหน้าครับปลาเป็นชื่อสามัญเขาเรียกว่านาคเล็กเล็บสั้นครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ในธรรมชาติชอบทานกุ้งหอยปูปลานะครับผม
อืม น้องมีชื่อเล่นไหมคะ
มีชื่อเล่นว่า บุญทิ้งครับผม เพราะมีคนเอามาบริจาคให้ครับ เราเลยตั้งชื่อว่าบุญทิ้งครับ
อืมทำไมเขาถึงมาบริจาคครับ จำได้ไหม
เป็นเขามาเป็นช่วงตอนกลางคืนนะครับ แล้วเขาใส่ลังมาไว้ให้อะครับผม
อืม โอ้โห เลยชื่อบุญทิ้งเลย
ครับ เลยชื่อบุญทิ้งครับ
เรามีนกยูงอยู่กี่ตัว
ในนี้นกยูงมีสามตัวครับ ตัวผู้หนึ่งตัวแล้วตัวเมียสองตัวครับ
อืมอืม
อ่านกยุงในสวนสัตว์เนี่ยจะมีมีมีเยอะกว่านี้ครับ มันจะอยู่ในกรงใหญ่ด้วย แล้วก็ตรงนี้สองกรงครับ
อืม
พี่คะเรานกแก๊กเนี่ยค่ะเขากินอะไรเป็นอาหารนะคะ
เราจะเลี้ยงด้วยพวกผลไม้นะครับ ก็ในธรรมชาติจะเป็นพวกลูกหว้ากล้วยหรือว่า แต่ที่เราเลี้ยงคือเราใช้พวกแตงโมกล้วย
อืม
แล้วก็เป็นอาหารเม็ดที่มีเสริมนะครับผม
เวลาเวลานกพวกนี้เราให้อาหารวันละกี่มื้อเนี่ยครับ
เราจะให้ประมาณสองครั้งครับ เช้าก็ประมาณสักเก้าโมงกว่าสิบโมงเนี่ยครับผม
แล้วแล้วบ่ายครับ
บ่ายก็ประมาณสักบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองเนี่ยครับ
เพื่อเด็กๆน้องๆหนูๆจะได้แบบมาให้มาดูมาเที่ยวการให้อาหารนกอาหารสัตว์ในสวนสัตว์เราได้อันนี้ก็เป็นโรงครัวสำหรับให้อาหารสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์เรานะครับก็มีหลายอย่างไหนพี่เอลองแนะนำหน่อยดีว่ามีอะไรบ้างที่ที่จะให้อาหารสัตว์
ได้ครับ ที่เราทำนี้จะมีพวกชะนีลิงเก้งกวางเนื้อทราย แล้วก็ เต่า
แล้วมีผลผลไม้อะไรบ้างครับที่ที่ให้นะครับ
ฝรั่งมันแก้ว แล้วก็แตงกวามะเขือยาวบวบครับผม แล้วก็มะละกอครับกล้วย
อืม อันนี้คือตามฤดูกาลใช่ไหมครับ
ตามฤดูกาลครับตามที่
ของพวกนี้ อืม วันหนึ่งนี่เราให้อาหารสัตว์วันหนึ่งประมาณกี่กิโลนะครับ
เฉพาะตรงโซนกวางเก้งเนื้อทรายก็ร้อยโลครับ
ต่อวันนะครับ
ครับผม
ก็เป็นจำนวน เยอะอยู่
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการพาเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติและสัตว์หรือสวนสัตว์เทศบาลนครนครปฐมค่ะ โดยหากใครสนใจนะคะ ที่จะมาเยี่ยมชมที่นี่ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เปิดบริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ อยู่ภายในบริเวณพระราชวังสนามจันทร์ วันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะท่านรอง
ขอบคุณน้องๆที่พามาเที่ยวสวนสัตว์ของเทศบาลนครนครปฐมนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับน้องๆหนูๆที่อยู่ในพื้นที่นครปฐมพื้นที่รอบๆนครปฐมให้มาเที่ยวสวนสัตว์เราสวนสัตว์เรามีแผนที่จะพัฒนาและปรับปรุงให้มีความ สวยสดงดงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เรากำลังได้รับงบประมาณในการทาสีนะครับปลูกต้นไม้เพิ่มในสวนสัตว์แห่งนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิด ทาสีเสร็จต้นไม้ปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยสวยงามแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับครับผมขอบคุณมากครับ